ดีครับพี่นึกครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาว SGMM ที่รักครับ ผมสุทธิสมชัยคำวันนี้นะครับมีความยินดีพาพี่น้องมา ดูไร่ อ้อยของพี่สมนึกเห็นความดี
อันนี้แปลงที่ทิ้งแล้วนะ
นะครับ แปลงที่ทิ้งแล้วใช่ไหมพี่
จ้ะ
ครับซึ่งใช้สินค้าของเรานะครับก็มี ไคตินนาโนมีนาโนแคปซูลเราแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือนาโนแมกพัทนะครับซึ่ง
แล้วตัวนั้นตัวหนึ่ง
ใช้ผสมกับปุ๋ยทางดิน
ใช่
อันนี้เป็นอ้อยต่อใช่ไหมพี่
ไม่ต่อ
ครับซึ่งตอนแรกเห็นบอกว่าจะทิ้งแล้ว
ทิ้งแล้ว
แต่มาใช้ของเรา
ผสมมาด้วย
ครับใช้ยังไงพี่ลองแนะนำให้
ก็ คลุกกับปุ๋ยเลย
อ๋อไอตัวนาโนแมกพัทเอาไปเข้ากับปุ๋ย
ไอ้นี้ก็ฉีดน้ำ
ครับแล้วก็ตอนฉีดก็ฉีดตัวชุดนี้
ใช่
ครับผมไปกี่ครั้งพี่
สองครั้งเหมือนกัน
2 ครั้งนะครับ2 ครั้งนะครับ
คิดว่าของสุดท้ายแล้ว
ครับผม
ตังค์
ครับพี่น้องครับดูนะฮะอ้อยตอนะครับฉีดนาโนแมกพัทกับไคตินนาโนละ 2 ครั้ง
แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ทั้งหมดมันก็ดีสิมันไม่ได้
โอ้โหนะครับสวยมากนะครับ
ข้างในมันรู้สึกว่ามันแรง
ดูแต่ละกอนะครับโอ้นะครับออกนะครับกอนี้นะครับไม่ต่ำกว่า20ต้น นะครับถือว่า
เนี่ยช่วงปลายที่จับนะ
สุดยอดนะพี่นะ ครับผม
ในฝนแล้วมันยืดออกไปอีก
โอ้นี่ยังมีแตกอีกนะครับยังมีแตกอีกเพียบเลย นะ ข้างนอกฝั่งนี้อีกนะครับเป็น10ต้น
ไอ้ตัวนั้นไม่ต้องดูตัวนี้ดีกว่าที่มันยืดอย่างนี้
ครับ โอ้นะครับช่วงนี้ใช่ไหม
มันยืดขึ้น มันยืดมันยืดขึ้นใช่ใช่
ช่วงที่มันต่อขึ้นมานะครับซึ่งฉีดของเรามันต่อขึ้นมาจากช่วงนี้
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับไคตินนาโน
บอกที่ไอ้ดินผุลงนะฮะ
นะของเราชุดนี้นะครับ
เนื่องจากไอ้ที่มันแตกนั้นแรง
ซึ่งสามารถทำให้อ้อยของพี่นึกซึ่งว่า
พอแรงนั้นไม่มีดินผุลงเลย
สภาพ นะครับจะทิ้งแล้วแต่ว่าวันนี้นะครับมาใช้ชุดนี้ของเรา
ต้องใช้ตัวแก้แล้วเนี่ย
นะครับเหมือนต่อชีวิตได้อีกนะครับสุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้
ต้องใช้ตัวแก้อีกตัวนึง
สองรอบ
ต้องบอก
ฉีด 2 รอบ
เนี่ยช่วงนี้หญ้ามันรก
นี่ดิน
ครับผม
ฝนมันตกกับหญ้ามันรกยังไม่ได้ตัดเลย
ผุลง นี่หลังจากที่มันฟื้นตัว
ครับ
ธรรมดามันจะต้องเรียบหมดแล้ว
แล้วนะ
ครับครับครับ
ไม่มีปัญหา
เนี่ยอ้อยใหม่ทีนี้ใส่ตัวไดโนแม็กนะ
ครับ ครับเรามีชุดอ้อยใหม่ด้วยเดี๋ยวจากนี้เราจะพาไปดูอ้อยใหม่นะครับ
เคยมาถ่ายทำไปทิ้งแล้ว
ครับซึ่งใช้ชุดนี้แหละนะครับซึ่งเราไปทำมาชุดหนึ่งแล้วครั้งหนึ่งแล้วนะครับอันนี้เป็น
มาดูไร่พี่สมนึกนะครับไร่อ้อย
ครั้งที่2 เดี๋ยวจะพาท่านไปดูครับตามผมมาครับพี่นึกไร่นี้ตรงนี้นะครับซึ่งงวดก่อนเราเคยมาถ่ายทำไปครั้งหนึ่งแล้ว
ไร่
ใช่
ครับพี่นึกตรงนั้นเนาะ เมื่อประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วนะครับ
ไม่ถึงประมาณสัก2
ไม่ถึงใช่ไหม
เดือนกว่าๆ
สัก2 เดือนเนาะอันนี้5 เดือนตอนนี้ก็ผ่านมา2 เดือนเนาะ
ใช่
ครับก็ใช้ชุดนี้นะครับไคตินนาโนอะมิโนพลัส บวกปุ๋ยอะมิโน พัททางดินด้วยนะครับคือ3ตัว นะครับ วันนี้นะครับ
นี่พันอะไรครับเนี่ย
สวยสุดยอดขนาดนี้เลยครับ ผมก็จะวัดให้ดูหน่อยครับพี่นึกตรงนี้นะให้พี่น้องเราดูหน่อยพี่น้องครับ อย่างนี้เลยครับ โอ้โหนะครับนะ
หมวดบอกด้วยนี่พันอะไรหมวด
ครับ
ผมเจนสาม
เป็นพันธุ์ขอนแก่น3 นะครับนะพันธุ์ขอนแก่น3อัน
ใช่
คนแก่นสาม
นี้นะครับเป็นอ้อยใหม่นะพี่น้องอ้อยใหม่นะครับและได้ขนาดนี้พี่น้องครับโอ้โหนะครับสุดยอดมากๆเลยนะฮะ
อ้อยใหม่
ใช้ของเราครบสูตรเลยนะครับตั้งแต่ ทางดินนะครับนาโนพัททางดินแล้วก็ชุดนาโนอะมิโนพัททางฉีดครับก็คือบวกไคตินเนี่ยนะ
ลุงสมนึกสวัสดีครับพี่สมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้บอสก็มา
ครับผมครับสวัสดีครับ
ร่วมในการเยี่ยมชมแปลงด้วยอีกครั้งหนึ่งของบริษัทสยามโกลบอลมาร์เก็ตติ้งแอนด์มีเดียจำกัดของเรานะครับรอบที่แล้วบอสได้มาเยี่ยมแปลงคุณสมนึกพร้อมกับพี่สุทธิสมนะครับแล้วก็มาดู
ครับ ครับ ครับถ่ายทำเป็นวันหนึ่งแล้ว
จำได้ว่าอ้อยแปลงนี้ตอนนั้นแค่ประมาณนี้นะครับ แค่หัวไหล่เรานะครับ หัวไหล่เราตอนนี้ถ้าเดินเทียบเข้าไปให้ดูนะครับ
ครับ
ก็แค่ประมาณนี้
ครับ
จากวันนั้นที่มาเยี่ยมชมคือประมาณ2 เดือนเศษใช่ไหมครับ
ใช่2 เดือนกว่า
วันนี้นะครับ อ้อยบอสสูง 186 นะครับสุดมือแล้วนะครับยังไม่ถึงนะครับ
โอ้โหนะครับ
ยังไม่ถึงปลายของยอดอ้อยเลยนะครับ
แต่ยอมรับว่าช่วงนี้ดีขึ้นมาก
ครับ
ครับคุณสมนึกรู้สึกไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ทดลองใช้ผลผลิตภัณฑ์ของเรา
ถ้าเห็นสภาพนี้ก็ถือว่าได้ผลนะครับ
ครับตัวนี้คือไคตินนาโนอะมิโนพลัสนะครับ อันนี้คือแคปซูลนาโนอะมิโนพลัสแล้วคุณลุงสมนึกก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของเราที่ใช้คลุกเคล้ากับปุ๋ยเคมีซึ่งใส่ทางดิน
ใช่ แต่คนเนี้ยคนยังไม่เชื่อเท่าไหร่กลัวจะมีแค่แต่งหน้านิดเดียวแต่จริงๆแล้ว
เออ อืม
มันเหมือนกันหมดแหละครับเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ ทางดินก็ใช้ นาโนแม็กพลัสนะครับใช้คลุกเคล้ากับปุ๋ยเคมีแล้วหว่านอัตราส่วน1ถุง3กิโลผสมกับปุ๋ยเคมี50กิโลกรัมแล้วหว่านได้2ไร่ถูกไหมฮะ
ใช่ ก็นะ ได้
ลดต้นทุนไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับจากการใช้ปุ๋ยเคมีทางดินนะครับด้วยการใช้นาโนแม็กพลัสผสมปุ๋ยเคมีแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันหว่านได้ในที่2ไร่ประหยัดมากเลยใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
แล้วฉีดพ่นทางใบไปกี่ครั้งครับคุณลุง
สองครั้ง
2 ครั้งเอง ครับจากที่คุณลุงสมนึกเคยทำการเกษตรมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วนะครับจากที่เคยใช้พืชพันธุ์จากการท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ย มาเป็นระยะเวลายาวนานกับปีนี้ที่มันได้มาใช้สินค้าของเราเนี่ยคุณลุงสมนึกรู้สึกไงบ้างครับ
ปีนี้รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วแตกต่างกว่าเยอะมันชัดเจนมันเห็นลำเห็นอะไรแล้ว
แตกต่างกว่าเยอะเลย ชัดเจนยังไงครับที่ว่าชัดเจน
คือชัดเจนคือว่าลำเนี่ยมันจะพังขึ้นไปเลยนะครับ
อ๋อลำสะพรั่งขึ้นมาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
กอหนึ่งแต่กอดีด้วยนะครับ
สวยเลยอย่างนี้เนาะ
อืมอืม
แล้วก็ลำอ้อยสวย
สวยเลยฮะ
แล้วมันเหมือนกันหมด
ครับ
เหมือนกันหมดเลย
ใช่
เหมือนกันมาถึงเหมือนเสมอตลอดเลยใช่ไหมอ้อยทั้งแปลงของคุณลุงสมนึกแปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
เสมอ ตรงนี้มีประมาณตรงนี้นะ
ครับเฉพาะสองฝั่งที่เห็นนะครับ
20 กว่าไร่
20 กว่าไร่
อืม
20 กว่าไร่จากที่เห็นเนี่ยพอใจมากๆไหม
ตอนนี้พอใจครับ
พอใจนะครับอ๋อติดที่
อืม
ฝนน้อย
ฝนนี่เองแต่
ดีที่ฝน
ครับครับ
ถ้าเป็นตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยโอเคแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ถูกใจแล้ว
ถูกใจ
แต่ติดใจเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ
ใช่
นี่ถ้าฝนตกมาช่วยหน่อยเนี่ยจะสวยกว่านี้มากๆเลยใช่ไหม
ดีกว่านี้มากๆตอนนี้อ้อยมันต้องมี6 ศอกแล้ว
อ๋อ
ในขนาดน้ำน้อย
ครับ
เพราะฝนมันน้อย
อ๋อแต่
นี่น้ำน้อย
ได้ขนาดนี้
นี่บอสก็ได้ไปเยี่ยมแปลงอื่นๆมาพอสมควรนะครับอ้อยที่อื่นคุณลุงสมนึกขอโทษครับเขาสูงแค่นี้ครับ <laughs> ของปีนี้สูงแค่นี้ครับเพราะว่าหนึ่งปีนี้ฝนปริมาณน้ำฝนน้อยนะครับแล้วก็แห้งแล้งมากเลยแต่ของลุงสมนึกของอื่นแค่นี้คุณลุง
อืมถ้าจริงๆส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ อืม มันน้อย แห้งแรงมาก แต่แปลงนี้ใส่ไปเสมอจะเหมือนกันหมดเลย
2 เท่าแล้ว
ครับ
อ๋อครับครับครับ
เหมือนกันหมดเลยแค่เดินไปดูเลยครับ
ครับครับเดี๋ยวเราจะเดินตามไปดูในแปลงนะครับว่าอ้อยของคุณลุงสมนึกเสมอจริงๆเสมอหมายถึงอ้อยสูงเท่ากันหมดทั้งดงเหมือน
ถ้ามีทางเข้าได้นะ ใช่
ครับ
ใช้กรรไกรตัดผมเลยนะฮะเสมอเปรียบเลยนะครับ
อันนี้ยอมรับ
ครับและแตกกอดีด้วย
แต่ก็ดีครับ
ครับ
แต่กอดีอ้อยสูงรำใหญ่และเชื่อเลยครับว่าน้ำหนักต้องดีแน่นอน
อืม ปีนี้น่าจะดี
นะครับดูจากลำอ้อยดูจากความสมบูรณ์แล้วน้ำหนักดีแน่นอน
ใช่ น่าจะดีขึ้น
พี่สุทธิสมไปเยี่ยมแปลงอ้อยมาหลายที่เคยเจออย่างนี้ไหมครับ
ครับไม่เคยสวยขนาดนี้เลยครับ เรื่องความยาวของอ้อยและการแตกกอ
ครับ
นะครับผมจำได้ว่างวดที่แล้วบอสนับแต่ละ กอเนี่ยได้18ต้นก็มี 20 20ขึ้นก็มี
10 10 ใช่ตั้งแต่10ถึง20มาฮะอยู่สโคปเนี่ยครับ
ครับ ครับมันแต กดีมากๆเลย
ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบ
ครับ
เราเองเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เราก็ชื่นใจแล้วก็ดีใจที่พี่น้องเกษตรกรได้มีโอกาสใช้สินค้าของเรา
ครับ
แล้วทำให้พืชผลของพี่น้องเกษตรกรได้รับความสมบูรณ์สวยงามและที่แน่ๆเลยครับมันเพิ่มรายได้นะครับให้กับเกษตรกรแน่นอนและที่สำคัญก็คือ
อืม เพิ่มแน่
จากนี้ไปเนี่ยเกษตรกรจะได้ไม่ต้องไปลงทุนอะไรที่มันสิ้นเปลืองมากเกินความจำเป็นเพราะว่าเรามี3ตัวพอแล้วใช่ไหมครับแคปซูลนาโนอะมิโนพลัส
ใช่ ใช่
ครับ
ไคตินนาโนอะมิโนพลัสและทางดินก็เป็นนาโนแม็กซ์
ไคตินาโน โอเค
ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีตัวอย่างผลิตภัณฑ์มาโชว์ให้ดูฉะนั้นวันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมชมคุณสมนึกก่อนตัดอ้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแปลงนี้สุดท้ายก่อนจะตัดเราจะ
จะ ได้
จะสูงขนาดไหน
ต้อง
ต้องส่งอีก
กระโดดอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
ต้องส่งต้องโดนได้ครับ
ครับ ต้อง
เดี๋ยวเราจะตัดออกมาสักหนึ่งลำแล้วก็ปอกเปลือกให้ดูในวันที่ก่อนตัดนะครับว่าลำอ้อยยาวขนาดไหนยังไงและจะลองชั่งดูเลยว่าหนึ่งลำน้ำหนักเท่าไหร่
ครับ ยาวขนาดไหน
อืม
เราก็จะประมาณการทั้งไร่ของคุณสมนึกเนี่ย ระดับนี้นะครับจนถึงวันตัดบอสว่าไม่ต่ำกว่า20 ตัน
ครับน่าจะใกล้เคียง
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะมาเยี่ยมชมแปลงของคุณลุงสมนึกแค่นี้ก่อน
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมาเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งก่อนตัดอ้อยให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าของเราเนี่ยใช้แล้วมันประสิทธิภาพเป็นยังไงขนาดแล้วก็ผลผลิตของต้นพืชขนาดไหนแล้วเพื่อจะได้เก็บไว้เป็นข้อมูลแล้วก็ให้คุณสมนึกได้ชื่นใจกับเราด้วยครับเพราะวันนี้เราชื่นใจมากดีใจมากเลยครับ ครับวันนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมชมแล้วก็ดีใจมากๆเดี๋ยวจะมีโอกาสมาเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งก่อนตัดแน่นอนวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงสมนึกมากๆเลยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่สมสวัสดีครับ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 
ครับผม สวัสดีครับครับสวัสดีครับ